โอ้โหต้องบอกว่าสับขาหลอกล่ะครับ แบบนี้ครับ โอ้โห ชัชชุอรโมกศรีอยู่ในรายชื่อ สิบสี่ ผู้เล่นตัวจริง VNL สนามแรกเกมแรกเจอกับโปแลนด์ล่ะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าตัดตัวออกมาถูกใจกันแค่ไหนนะครับ โอ้ สิบสี่ คนสุดท้ายครับ วอลเลย์บอลสาวไทยที่สำคัญเนี่ยมีแต่ตัวหลักๆทั้งนั้นล่ะครับ อย่างอัจฉราพรคงยศมาดูกันเลยครับ อัจฉราพรคงยศกัปตันทีมมาแน่ๆ ชัชชุอรโมกศรีนึกว่าจะไม่ไหวไหวครับ หน้าที่จะเป็นแผนของโค้ชอ๊อตล่ะครับ แบบนี้วลิศลาศรีทาเริศนะครับ มาเอ้ยเฟิร์นต้องมา ขณะที่สศิภาพรจันทรวิสุทธ์ก็มาเช่นเดียวกันนะครับ ยูฟ่าดลพรสินโพ โอ้โหกระหึ่มกระหึ่มแบบนี้ พิมพิชยากกรำครับ ธนัชชาสุขสด ทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุข และก็เจ๊ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ คือต้องจับตาดูไว้เลย กูรูวอลเลย์บอลหลายคนบอกว่าเจ๊ไก่เนี่ยมีของนะ เดี๋ยวดูเลยฝีไม้ลายมือปีนี้จะเป็นยังไงปิยนุชแป้นน้อยครับ ตัวหลักอยู่แล้ว จิดาภานาหัวหนอง และเซตเตอร์ของเราทั้งสองคน พรพรรณเกิดปราชญ์ The Best นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าพันแอซิสกับณัฐนิชาใจแสนดาวรุ่งพุ่งแรงสุดๆแล้วครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ๊อตกิติพงษ์รัชตะเกียงไกรนี่คือ สิบสี่ ขุนพลของเรานะ ในการแข่งขันที่จะเจอกับโปแลนด์นะครับ แต่ต้องบอกอีกเช่นเดียวกันนะครับ ว่าคนที่หลุดไปมาลองเทียบกันนิดนึงเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรมันยังมีอีกหลายเกมนะ ก็คือทางด้านของกติกาแก้วพินนะครับ ในตำแหน่งหัวเสาทางด้านของมิดเดิลบล็อกบอลเร็วกัญญารัตน์ขุนเมือง แล้วก็ลิเบโรกัญญารัตน์คำวงรวมไปถึงกนกพรแสงทองเซตเตอร์นั่นเองนะครับ สี่ คนนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวรอลุ้นในสนามถัดถัดไปในเกมถัดถัดไปนะครับ แต่บอกได้เลยครับว่าสะเทือนครับ สะเทือนครับ เห็นแบบนี้แล้วอยากให้แข่งเร็วๆนะครับ เนี่ยครับในช่วงของการฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายเราก็คงจะต้องมาติดตามดูกันด้วยนะครับ นี่โอ้โหชัชชุอรนี่ happy มากครับเพียวอัจฉราพรคงยศ คือพอเห็นภาพแบบนี้แล้วแบบมันเกิดความฮึกเหิมมั่นใจนะ ถึงแม้ว่าทางโปแลนด์เนี่ยเขาจะมีสไตเซียกนะครับที่สูง สองเมตรสาม ก็แล้วแต่เถอะนะ แต่ของเราเนี่ยก็ได้คุยกับกูรูวอลเลย์บอลเนี่ยเขาก็บอกว่าเราก็ต้องเน้นเกมรับให้เหนียว ถึงแม้เขาจะตบข้ามบล็อกเราก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แต่เราต้องเล่นเกมรับให้ได้ดีที่สุด บอลแรกต้องให้ดีนะครับ defense ต้องแจ่มนะครับ ว่าอย่างนั้นเถอะนะ ถึงจะสู้กับโปแลนด์ได้ ซึ่งมันมีการแก้ทางกันมาอยู่แล้วถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ยูฟ่าครับ คือต้องบอกว่ายูฟ่าบ้าพลังออร่ามาเลยครับตอนนี้ครับโอ้โหคือเห็นแผงหัวเสาของเราแล้วแบบ อยากเห็นจังหวะตบอะโอเคแหละเราอาจจะเป็นรองโปแลนด์นะครับแต่ว่าก่อนแข่งใครจะมาไม่ฮึกเหิมอะครับก่อนแข่งก็ฮึกเหิมอยู่แล้วใส่เต็มอยู่แล้วไม่สนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่เพียงแค่ว่าเราใส่ให้เต็มที่พอครับวลิศลาศรีทาเลิศนะครับพรพันธ์ดูครับดูแต่ละจังหวะณัฐนิชาใจแสนครับ นี่แล้วก็ปิยนุชครับอาจจะต้องช่วยขุดช่วยรับเยอะครับตัวลิเบโร่ของเราทั้งปิยนุชแล้วก็จิดาภาคือเป็นตัวสำคัญเนาะเราก็ยังไม่รู้ว่าโค้ชอ๊อตเนี่ยจะจัดแบบไหนอย่างไรจะใช้แท็กติกยังไงแต่มันก็ไม่น่าจะหนีจากนี้นะเฟื่องคุณครับนี่ครับ เอาครับเดี๋ยวดูบุ๋มบิ๋มเอ้ยสภาพร่างกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้ามาแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหา ผมว่าได้อยู่โอ้โหเอามารับเอามารับนี่แล้วดูครับดูจังหวะซ้อมคืออันนี้มันก็ไม่ได้หนักมากนะเพราะว่าเดี๋ยวจะแข่งกันอยู่แล้วนะครับก็แน่นอนครับย้ำกันไปอะไรที่มันยังขาดอยู่เนี่ยย้ำกันเข้าไปเน้นกันเข้าไปวิธีการแต่ว่าวอลเลย์บอลเนี่ยเป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะมองตามันต้องรู้ใจจริงๆนะเออว่าจะตัวเซตกับตัวตบเนี่ยมันจะทำยังไงให้มันเหมือนเป็นคนเดียวกันเหมือนว่ามาจากบ้านเดียวกันนะครับมันต้องให้เนียนตาที่สุดครับแต่ที่อยากเห็นเลยเนี่ยอีกคนหนึ่งนะอยากเห็นเออวริศราศรีทาเลิศคือน้องเป็นคนที่ คือคาดการณ์กันว่าจะเป็น wonderkid จริงๆนะเออเราก็คงจะต้องติดตามดูว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนเนาะณัฐนิชาใจแสนอีกคนหนึ่งนะครับโอ้โหนักวอลเลย์บอลยุคนี้นี่ก็ต้องบอกว่ามาแรงนะครับมาแรงก็เหลือแต่ว่าประสบการณ์นั่นแหละอย่างที่โค้ชอ๊อตเนี่ยบอกเอาไว้นะครับว่าประสบการณ์นะครับคือสิ่งที่จะ ช่วยนะครับนักวอลเลย์บอลสาวไทยได้แล้วก็มีความแตกต่างกันตรงนี้รุ่นพี่กับรุ่นน้องนะฮะซึ่งแน่นอนแหละครับโค้ชอ๊อตก็ยังบอกอีกนะครับว่าการฝึกซ้อมเนี่ยถือว่าโอเคเลยพอใจใช้เวลาซ้อมชั่วโมงครึ่งนะครับเพื่อปรับสายตาเพราะมันมีเรื่องของไฟไงแล้วก็สร้างความคุ้นเคยหลังจากยืดร่างกายวอร์มร่างกายนะครับวอร์มบอลได้ทบทวนระบบการเล่นอ่าซึ่งหลังจากการฝึกซ้อมโค้ชอ๊อตก็ออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันนะครับว่าพอใจไม่น้อยเลยกับการเตรียมทีมนะครับแล้วก็จะประกาศตัวผู้เล่นออกมาอย่างที่เห็นทันทีก็นี่แหละครับทางสมาคมวอลเลย์บอลก็จัดให้แล้วนะครับอ่ะนี่ก็คือภาพบรรยากาศในการซ้อมแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปฟังโค้ชอ๊อตสัมภาษณ์กันดีกว่าว่าพูดว่าอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับโค้ชอ๊อตครับ
ด้วยค่ะ
ก็ค่อนข้างจะดีนะครับก็ทุกคนก็ค่อนข้างพอใจนะโดยเฉพาะนักกีฬานะครับแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนก็เราก็ได้วางแผนว่าการฝึกซ้อมเราจะฝึกซ้อมรูปแบบไหนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเวลาที่ใช้ในสนามจริงก็จำกัดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งซึ่งทุกคนก็ตั้งใจนะครับเรื่องของเอ่อการควบคุมบอลการเสิร์ฟรับเสิร์ฟแล้วก็เครื่องเรื่องของระบบการเล่นเป็นทีมนะครับที่จะเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันนะทุกคนก็ทำได้ดีมากก็ชื่นชมทุกคนนะแล้วก็ทุกคนก็มีความสุขนะพร้อมที่จะแข่งขันนะครับ
ค่ะโค้ชครับพอจะเกริ่นถึงผู้เล่นหรือว่า ในชุดที่จะเจอกับโปแลนด์ครับเพราะว่านัดนัดแต่ละนัดเราสามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับวันนี้เราก็ใช้ผู้เล่น สิบสี่ คนเดี๋ยวคืนนี้ครับเราก็พิจารณาส่งให้ให้รายชื่อให้นะครับก็สมาคมก็คงจะประกาศภายในคืนนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจนะทั้งพี่ๆแล้วก็น้องๆนะทำงานร่วมกันได้ดีมากรวมทั้งสตาฟโค้ชเมื่อวานนี้เราก็ทำเวิร์กช็อปกันนะครับเวิร์กช็อปเป็นกลุ่มๆทั้ง setter กลุ่มของ outside hitter กลุ่ม middle block เนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็มาสรุปทำงานร่วมกันซึ่งทุกคนก็ ทำได้ดีมากแล้วก็วันนี้การฝึกซ้อมก็เลยมีประสิทธิภาพนะเราก็คงจะทำอย่างนี้ให้มากขึ้นตอนนี้ก็ เรื่องสุขภาพทุกคนก็สุขภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็การ เจ็บป่วยไม่มีนะครับเราก็เป็นห่วงเรื่องของการรับประทานอาหารตอนนี้ต้องกินอาหารให้ให้เต็มที่นะพร้อมเตรียมพร้อมเพื่อการแข่งขันนะครับตอนนี้ก็เราก็ประสานกับทางสถานทูตทางสถานทูตไทยที่กรุงปักกิ่งนะครับก็ได้ให้ความกรุณาที่จะเตรียมอาหารไทยมาให้พวกเราก็คงได้ทานมื้อเที่ยงกันก่อนไปแข่งนะครับตอนนี้เขาก็เตรียมตัวที่จะ สู้ศึกกันเต็มที่ในวันในวันพรุ่งนี้นะครับ
เกมที่เราเคย
ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับถ้าส่วนใหญ่การปรับเปลี่ยนกติกาก็เป็นในรูปแบบที่ดีนะครับทำให้การแข่งขันเนี่ยรู้สึกว่ามีความสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นมากขึ้นนะทั้ง challenge ก็ดีหรือแม้กระทั่งการขอเวลานอกเราไม่มี technical timeout แล้วหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยน side เราจะเล่น สองเซตก่อนในฝั่งหนึ่งแล้วค่อยเปลี่ยนไป ในเซตที่สามอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับส่วนใหญ่นักกีฬาส่วนใหญ่ก็ มีเขาเรียกว่าฝึกซ้อมมามีความเข้าใจในระบบเป็นอย่างดีในเรื่องของกติกาในการเล่นว่าการเสิร์ฟนักกีฬาจะต้องมีการเปลี่ยนตำแหน่งมีอะไรเนี่ยก็ทำให้เกมการแข่งขันดีขึ้นหรือแม้กระทั่งการทำ challenge ในระหว่างบอลแรลลี่หรือในระหว่าง challenge ในระหว่างที่เล่นกันเนี่ยมันไม่มีแล้วมันก็ทำให้เกมดูสนุกแล้วก็สุดท้ายก็จะมาเช้น challenge กันในใน point ไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
รวมเป็นยังไงบ้างคะน้องเพียว
หนูว่าเป็นถือเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะที่เรามีโอกาสได้มาล่วงหน้าก่อนประมาณ สามสี่ วันค่ะอย่างน้อยเราได้มาปรับสภาพอากาศค่ะเพราะว่าที่จีนอากาศค่อนข้างแห้งทำให้เรากระหายน้ำแบบค่อนข้างหนักเลยค่ะจะมีปัญหาปัญหาหลักเลยก็คือเราจะหิวน้ำบ่อยแล้วพอเรามีโอกาสได้ปรับตัวมันทำให้เราแบบรู้ว่าเราต้องทำยังไงกับสถานสถานการณ์นั้นๆค่ะ ก็ทุกคน หนูมองว่าทุกคนพร้อมที่จะ ที่จะมาแข่งในแมตช์นี้มากๆค่ะเพราะว่าทุกคนมันเป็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 นเขาเรียกว่าเป็น รายการแรกของน้องน้องๆหลายๆคนที่เขามีโอกาสได้ติดในรายการ VNL อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจะมีความตื่นเต้นมีความกระหายแล้วก็มีความอยากเล่นมากๆค่ะ
แล้วพี่ๆล่ะครับพี่ๆเป็นยังไงบ้างให้กำลังใจน้อง
พี่ๆก็ต้องคอย support น้องๆให้มากค่ะเพราะเราเข้าใจว่าในสถานการณ์ที่อะไรมันใหม่ไปหมดมันก็จะเกิดความ วิตกกังวลได้เราก็ต้องคอย support แล้วก็ช่วยช่วยช่วยกันช่วยช่วยจูงกันไปช่วยช่วยดึงกันไปในสถานการณ์นั้นๆค่ะ
กับเมื่อกี้
ใช่ค่ะถือเป็นเรื่องที่ดีที่เราปีนี้ถือว่าไม่มีอาการบาดเจ็บที่หนักทุกคนค่อนข้างที่จะรักษาสภาพร่างกายตัวเองได้ดีค่ะก็มองเป็นว่าหนูก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ
ก็พร้อมที่จะสู้พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะฝากอ้อนหน่อยกำลังใจปีนี้อาจจะต้องเชียร์ผ่านออนไลน์ในต่าง
ค่ะ ปีนี้ก็อาจจะยากหน่อย เพราะว่าไม่ได้มีถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีนะคะ ก็ยังขอขอบคุณทุกคนค่ะที่พยายามหาช่องทางในการดูในการเชียร์ในการรับชมค่ะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเรากันเยอะๆนะคะ พวกเราจะพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ
ๆพี่